ไปทานข้าวกัน นี่ เทลงเลย หน้าตาก็ได้ออกมาประมาณนี้ ไปกินข้าวกันไปเพื่อนๆบายเลย สวัสดีครับ วันนี้แอดก็จะพามาทำเมนูผัดหอยลาย วันนี้ซื้อมาจากตลาดเนาะประมาณเนี้ยอืมมื้อหนึ่งทานสองคนกำลังพอดีเลย เดี๋ยวแอดจะแกะเลยสดๆเลยเนี่ย สดจากตลาดนะ ขนาดไซส์ของหอยก็จะประมาณ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับนี่ดู เดี๋ยวแอดก็จะล้างก่อน พอดีคำอยู่นะ ไปทางเล็กอ่ะเออไม่ใหญ่มาก มาเดี๋ยวเราล้างน้ำกัน แล้วก็จะเปิดน้ำล้าง มาทำความสะอาด เดี๋ยวเราก็ต้องจะเอาไปลวกแล้วเอามาแกะอีกนะ เดี๋ยวตอนนี้ล้างสักสองน้ำพอ ล้างเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะเศษเศษหินเศษขี้ดินได้ได้ออก ตอนนี้ แอร์ก็จะพักไว้ก็ ครึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมามาดูกัน ครบยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปลวกเลยนะ มา ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดนะครับปิดไฟเลยนะปิดไฟแล้วก็ ปิดแก๊ส เราจะลวกนะฮะเราจะไม่ต้มนะลวกพอให้มันเอ่อปากมันเปิดจะได้แกะง่ายๆ นี่ แช่ไว้สักหน่อยแล้วก็ดูว่ามันเปิดเออ ปากมันเปิดหรือยังปากเปิดแล้วเราก็ เอาขึ้นเลย แล้วเราจะได้แกะง่ายๆเนาะ ไป มาเดี๋ยวเราก็มาเทใส่ตะกร้าเหมือนเดิม เปิดน้ำ แช่ไปสักพักเดี๋ยวเรามาแกะหอยกันนะ นะพอหอยปากหอยเปิดแล้วเราก็แกะเนาะ แล้วก็ทิ้งไป แล้วก็ใช้แค่ฝั่งเดียวเนาะ นี่ ข้อดีของการแกะก็คือเราเห็นนี่ไงว่ามีขี้ดินมีอะไรเงี้ยเราล้างได้ เราล้างได้ ถ้าเราไม่แกะ เคยนะแอดเคยใช้แบบตัวเต็มอะ แกะออกมาขี้ดินเต็ม เสียความรู้สึก นี่ นี่เห็นแต่ตัวไหนไม่มีแล้วก็นี่เลย ทานง่ายด้วยนะตอนจะทานอ่ะ อืม นี่อย่างเงี้ย ถ้ามีขี้ดินก็ปล่อยเอ้ยก็ก็ล้างนี่เห็นขี้ดินไหม นี่ นี่ ล้างล้างล้าง มาตัดมาดูตอนจบเลยใช้เวลานิดนึง นี่ก็เป็นหอยที่เราแกะแล้วนะครับมันก็จะได้เหลืออยู่ประมาณนี้เนาะ หอยใหญ่ๆเหลืออยู่จานเล็กๆเหมาะกับหนึ่งคนพอดีเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราล้างเสร็จแล้วก็เอาไปเตรียมอาหารต่อเลย ไป เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมเครื่องผัด โขลกพริกก่อน ที่เราเตรียมไว้ก็คือนี่ กระเทียมไทย ขาดไม่ได้ก็คือพริกนะครับพริกแดงจินดากับพริก ขี้หนูอืมเพิ่มความเผ็ดหอม อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับแอดจะเติมหอมหอมลงไปหอมสักเนี่ยประมาณนี้แหละ แล้วแต่เลยนะบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะนี่เป็นความชอบส่วนตัว ไปโขลก
พอนะครับ กระเด็นออกอีก
โอเคไม่ต้องแหลกมากแค่นี้แหละ มาเดี๋ยวเรามาทำเอามาเตรียมน้ำผัดกันนะครับนี่ น้ำปลา น้ำปลาสักสองช้อนพอ เออ ซอสน้ำมันหอยนะ หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนไปเลย ผงปรุงรสนิดหน่อยนะผงปรุงรสใส่ไปนิดเดียวพอ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลนะเติมน้ำตาลลงไป จามอะไรเนี่ย มีใครคิดถึงเปล่า ต่อไปก็จะเป็นพริกเผาหนึ่งช้อน ใส่ไปสองช้อน เออ อ่ะสองช้อนพอ คนให้เข้ากันเลยเพื่อนเพื่อเพื่อความง่ายเนาะตอนเวลาผัดอ่ะ แต่เราก็จะมีนมสดนะนมข้นสดจะใส่ตอนนี้ก็ได้ หรือจะใส่ตอนผัดเลยก็ได้ อ่ะใส่ตอนนี้เลยก็ได้แป๊บนี่ดูสีสันดีเพื่อนๆ คุณนะ ไปไปไปเดี๋ยวเราไปผัดกันเลย นี่หอยลายที่เราแกะไปแล้วเตรียมผัดนี่ ผมแอบไปดูของเอ่อคลิปของไอ้กุ๊กขี้เมาเนาะ แกใส่เหล้าขาวอ๋อแกใส่ตัวนี้ด้วยเหล้าจีน ผมก็จะใส่เหมือนกันที่บ้านมีอยู่พอดี เอาไว้ทำประกอบอาหารนี่แหละครับโรยไป เพิ่มความหอมแหละ อืมกลิ่นเหล้าจีนนี่มันอบอวนจริงๆ ไปแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป เตรียมผัดพริก ต้องใส่เยอะเด้อ เอาพริกลงไปผัดเลย พริกที่เราพริกที่เราโขลกไว้อะ พอกลิ่นมาแล้วก็เอาน้ำที่เราเตรียมไว้ใส่ไปเลยนะ ข้นจังเลยนี่ เออนี่ เติมพริกไทยลงไปนิดนึงเมื่อกี้ลืม ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงนะ กลมกล่อมกลมกล่อมไป ผัดให้หอมเลยเพื่อน นี่หอยที่เราเตรียมไว้ใส่ไปเลย ไม่ต้องสุกมากนะเพราะว่าเราลวกมาแล้วมีความสุกแล้ว ระหว่างนี้เราชิมก็ได้นะขาดเหลืออะไรเราก็เติมทีหลัง พอแล้วไม่เติมแล้ว นี่ก็จะเป็นโหระพา เด็ดแล้วล้างแล้วใส่ไปเลย เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะโหระพากับหอยลายเนี่ย หอยทุกชนิดอ่ะ กับโหระพา ผัดต่อ ปิดไฟได้เลยเพื่อนๆ จบ โหระพาก็สลดพอดีความร้อน เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเลย มากินกัน ไปทานข้าวกันนี่ เทลงเลย หน้าตาก็ได้ออกมาประมาณนี้ ไปกินข้าวกันไปเพื่อนๆไปเลย เหาะไปเลย นี่ นี่เป็นมื้อเที่ยงกับข้าวสวยจานเล็กๆนี่ ทานเลยนะเพื่อนๆไม่รอแล้วเด้อ อืม อร่อย เจ้มจน ทานแล้วนะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ